กดไม่ได้
แป๊บนึงนะ อยู่เฉยๆอย่างงอ
กดไม่ได้
ไหนอยู่เฉยๆดิ
เข็ดไหม
เจ็บ
จะเล่นอีกไหม
หนึ่ง
วิ่ง
เจ็บบอกปูนะ เจ็บไหม
เจ็บ
เจ็บมากปะล่ะ
เจ็บมาก
มากเลยยังไม่ได้โดนเลย
ฉันจะบาย
เสร็จแล้ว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  อ่ะ ปูเอาออกไม่ได้ทำไงเนี่ย ออกไม่ได้
ออกไม่ได้
อยู่อย่างนี้ตลอดได้ไหม ได้ไม่ได้ น้องเปียอยู่อย่างนี้ตลอดไหม เอาไหมเอาไหม
เอา
เนี่ยอยู่อย่างเงี้ยตลอดเลย
อยู่ไม่ออกเลย
อืมแต่ไม่มีใครทำได้แล้ว
อืม ไม่ไปลำแล้ว
ไม่มีใครทำได้เลย
ไม่ ลำเลย
ทำไงดี
ลำอี
พอยัง
ยังไม่ออก
ไปไม่มีใครทำได้ไปเก็บแล้ว
เจ็บแล้ว
อืม
อืมไม่ก็เจ็บ
เก็บแล้วเก็บไหม
เจ็บแล้ว
เก็บไหมเก็บแล้วนะ
เจ็บแล้ว
น้องเพียวอยู่อย่างนั้นได้ไหม
ไม่ได้
ทำไมไม่ได้อ่ะ ทำไมไม่ได้อ่ะ มาปู่ทำให้เอ้ยยอปู่ใช้พลัง นี่ไง ปู่ใช้พลังเอาเอามือนิ้วออกเลย เอานิ้วออกเลย เอาออกได้ไหมนี่ ปู่ทำให้แล้ว เย่เย่ยัง เย่ก่อนเย่ก่อนเร็ว
เย้
เย่ไหนยิ้มยังยิ้มยัง เย่ เอาหอมแก้มให้ปู่กันเร็ว
อ่า
หอมแก้มปู่กันเร็วดีใจไหม
อีก
เอหอมแก้มปู่กันเร็ว อืมเห็นไหมปู่ทำให้ละ